สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่กับเฌอแตมอยู่ที่อีเกียนะคะ เมกาบางนาค่ะ เฌอแตมอยากทานไอติมก็เลยแวะกดไอติมก่อน แล้วเดี๋ยวแม่จะไปร้าน Made in Japan ของพี่ออยนะ ไปเดินเล่นกันเลยค่ะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ ถามแม่ว่าจะไปร้านพี่ออย Made in Japan จากอีเกียไปยังไง วันนี้แม่ก็เลยจะพาไปค่ะ เดี๋ยวตามแม่มาเลยนะคะ จากหน้าอีเกียเราก็เดินตรงมาทางนี้เลยค่ะ อ้าว แต่เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรลูก ทำไมเลอะอย่างนั้นนะคะ
ใจเย็นใจเย็น มันละลายอะสิแตมกินไม่ทันอ่ะ หยุดหยุด อ่ะ ทางฝั่งนี้ก็หยดแล้วลูก แม่กินนะ ถือเองเป้า อ่ะถือทิชชู่ไว้ถือทิชชู่ไว้ เย็นเหรอถือทิชชู่ จัดการกับไอติมเรียบร้อยแล้วเราก็เดินกันต่อค่ะ จากอีเกียนะคะ ก็ผ่านร้านโดนัทคริสปี้ครีม ผ่านร้านเสื้อยูนิโค ตรงมาเรื่อยๆเราก็จะผ่านร้านแมงโก้ค่ะ เดินตรงจากอีเกียมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงโต๊ะประชาสัมพันธ์นะ ตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดโต๊ะประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็จะมีบันไดเลื่อนอยู่ทางด้านหลังโต๊ะ คือฝั่งนี้นะ ก็ลงไปเลยค่ะ ลงบันไดมาถึงข้างล่างแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็มองมาทางด้านหลังของบันไดเลื่อน ถึงแล้วค่ะ ร้าน Made in Japan ตามแม่มาเลยค่ะ ที่บริเวณหน้าร้านจะมีเก้าอี้วางเอาไว้ เผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะรอน้องๆซื้อของนานก็จะได้มีที่นั่งพักค่ะ
ให้เขียน ให้เขียน ที่เขียนว่า
เกลียดมาก ใครขี้เกียจมาก ขอแม่ดูหน่อย โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นอะไรแพนเค้ก แพนเค้กไข่ขี้เกียจมากค่ะ เฌอแตมบอก เกียจมาก มาถึงร้าน Made in Japan แล้วนะคะ วันนี้แม่ได้เจอพี่ออยเจ้าของร้านด้วยนะ แม่คุยพี่ออยขออนุญาตแล้วนะ แม่จะมาเปิดตู้ดู เดี๋ยวน้องๆจะว่าแม่มาแอบดูนะ มีอะไร แทงเกอร์ไหม
เชงแก้
มีตัวชิกุวะใช่ไหม แล้วก็ตัวยุงกัด ตัวยุงกัดน่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้ก็ได้
น้องไปเอาไหน ไปเอาอันนี้
เฌอแตมมีแล้ว เฌอแตมมี baby อยู่ที่บ้านไง เอาถือ
ไปเอาอันนี้จะเอาปูยังกัด
ยุงกัด เหมือนเฌอแตมเลย เฌอแตมโดนยุงกัดเยอะมากช่วงนี้ แล้วสกุชชี่ที่นี่นะคะ พี่ออยรักษาดีมากใส่กล่องแบบนี้หมดเลยนะเพื่อกัน ไม่ให้แบบว่า ยับเยินอะก่อนที่
ไม่เอาเนี่ย
<laughs> ก่อนจะซื้อไปนะคะเพราะฉะนั้นมาซื้อเนี่ยคุณภาพเนียบนิ้งอยู่ในกล่อง
มีอะไร
แมวน่ารักจังเลย มีปลั๊กกี้ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็ซาลาเปานะซาลาเปาแม่เคยมาดูแล้วใช่ไหมครั้งที่แล้ว ปลาไทยากิปลาไทยากินะคะ ปลาไทยากินี่สีเงินนะ ปลามีทุกสีนะคะมีครบค่ะ พีช ของร้านพี่ออยนะคะแน่นร้านตลอดจริงๆมาดูอันนี้กันค่ะ อันนี้พี่ออยเอามาให้น้องๆดูเลยนะ แมวน้ำครบทุกแบบนะคะ6แบบ ดูสิน่ารักไหม1นะดูทีละตัว โอ้ตัวนี้หน้าเราห้อยเชียว ตัวนี้แบลแบลค่ะ ชอบตัวไหนกันเม้นบอกแม่ด้วยนะ
ชอบนี้
อ๋อเหรอจ้าชอบตัวแบลเหรอคะ
ชอบบูเบล
แล้วตัวนี้ ข้างหลังมีตะเข็บด้วยนะ
ตรงไหน
อาจจะ
ตรงไหน
<laughs> ตรงนี้ไงลูกเป็นคลื่นๆเนี่ยเหมือนจระเข้เลยเขาเหมือนตัวอะไรล่ะนี่แม่ชอบตัวนี้
ไม่เอาไหน
สีเงินใส่มงกุฎอะไรคะลูก
นี่ของกูนี่ด้วยดิ
วาง องนั้นตัวใหญ่สุดเลยนะนี่สีเงินใส่มงกุฎค่ะน่ารักเนาะ นี่ตัวบิ๊กสุดใหญ่สุดสีทองใส่มงกุฎมงกุฎสีน้ำตาลแล้วก็มีจุดสีแดงนะคะ เห็นไหม สภาพที่นี่เนียบกิ่งแน่นอนค่ะเพราะอยู่ในกล่องหมดเลย เฌอแตมมีตังเหรอคะ แต่มีตังเก็บเล็กๆแล้วก็ใหญ่ๆ อีกหน่อยแม่จะเอาแต่ไปฝากไว้ในตู้ล็อกเกอร์
เด้อ
ดีค่ะ
เลยดี เจ๊โตมาตรงอยู่ดี
ขอบคุณค่ะ
มิกกี้เมาส์
น้องๆจูงคุณพ่อมาเลือกซื้อสกุชชี่น่ารักมากเลยค่ะ แม่เจอสกุชชี่เซอร์ไพรส์ค่ะ English Bread นี่ที่หลายๆคนถามหานะคือแม่ซื้อไม่ทันด้วยตอนนั้นตอนนี้มีแล้วนะคะที่นี่ตัวสีเข้มด้วยนะตัวหายากเลย แล้วก็มีคิวตี้ อันนี้เลิกผลิตแล้วนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบนะ รีบมาซื้อไว้นะ ขวดนมนะคะ มีทุกสีเลยนะ ปลาทายากิ หมีนะคะ มีทุกสีทุกอันเลย นี่มีตัวนี้ด้วยนะที่หลายๆคนชอบ ตัวมินินะคะ มันฝรั่ง ดูสิ เหมือนมากอะเดี๋ยวแม่กลับบ้านนะแม่เอามันฝรั่งในตู้เย็นใส่กล่องนี้ตั้งดีกว่า ตรงนี้ก็มีทายากิอีกแล้วหมี ไอติมคิตตี้ นี่ ดู surprise egg เซอร์ไพรส์มาก อันเท่ามือแม่เลย
อะไรไปเลย
ใหญ่กว่ามือแต้มอีก jelly bean รสป๊อปคอร์นค่ะ น่ารักจังเลยข้าวโพดใช่ลูก
บอยว่าข้าวโพด
อุ้ยอะไรอะ อะไรอะเฌอแตม ขอแม่ดูซิ tattoo
ชู
เป็น tattoo ค่ะ เอาไปทำ หน้าเวอะหวะได้ โอ้ยนี่เป็นรูปตะปูตอก ขนมแปลกๆก็เยอะมากเลยนะคะ
นี่
โดเรมอนอ๋อเฌอแตมก็มีใช่ไหมลูก แม่มาทีไรนะคะ ของเพิ่มตลอดแล้วของเยอะมากตลอดไม่เคยน้อยเลย นี่ก็น่ารักเนอะน่ากินเนาะ
ใหญ่
อย่าให้เฌอแตมเห็นนะ อ้าวเห็นแล้ว เยลลี่ลูก เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามดูแม่รีวิวนะ ว่าแม่ซื้ออะไรไปบ้างนะคะ น้องๆอย่าลืมนะคะ เรามีนัดเจอกันนะวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ มีแม่เฌอแตมนะ แล้วก็มีน้องฟิล์มน้องฟิลจาก Happy Channel แล้วก็น้องเฟิร์นจาก Pink Fairy Creation ค่ะ มาเจอกันให้ได้นะคะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ